กินนำบ่ตำบักแตงพี่น้องคะ เพ็ญว่าสิตำบักแตงนะบัดนี้ เดี๋ยวปอกเปลือกมันก่อน ปลอกเปลือกเขาก่อน ปลอกเปลือกก่อนนะคะ ปอกเปลือก ปอกง่ายๆนี่แหละ บ่ตำหลายดอก ตำพอ พอหายอยาก ตำไม่ถึงครึ่งนะคะ แค่เป็นซึกหัวเข่าเด้อ กินได้แค่อิ่มนะคะ อ่ะตำพริกเลย พอยายเพ็ญฝานลงครกเลยเด้อพี่น้อง ใส่พริกแห้งนี่แหละพริกดิบหมดแล้วเว้นกับตำ เว้นกับตำบักแตง เว้นกับตำบักแตงมื้อแลงกับตำบักแตง แค่ข้าวคักกันเลย ตำแตงตำแตงตำแตงใส่ ใส่ไอ้ มะเขือเทศ หนึ่งสองมะเขือเทศราชินีสาม สี่หลุดมือ มีแต่ข้าวเข่า เข่าคักเข่าแน่ อยากเว้าดอก มะนาว ก็จะเป็นตาส้มแต่เนาะบัดนี้ มะนาวเหลืองมันน้ำหลายเด้ ทีนี้ก็สับลงในครกเลยนะคะ ยายเพ็ญสับอย่างนี้เลย ยายเพ็ญมาตำแบบนี้ ถ้าตำกินคนเดียวยายเพ็ญจะทำอย่างนี้ ก็เอาตอนนี้เนี่ยเอาตอนเอาตอนแบบนี้ นะคะ แต่ว่ามักตอนใหญ่ๆน่ะแหม แต่ก็เพื่อนให้กับกัดหน่วยเราเป็นยังยากที่ไม่ใช่ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แต่ว่าไม่ชอบไอ้ที่เล็กๆอ่อนๆนิ่มๆนะไม่ชอบ ไม่ชอบจริงๆชอบใหญ่ๆเล็กๆไม่ใช่ใหญ่ๆนั่นคือของยายเพ็ญว่าสั่นพี่น้องเนาะ อืมอร่อย ตำทั้งสามใช้เวลา เดี๋ยวก่อน ใช้เวลาสามนาทีนี่เนี่ย ชิมก่อน ชิม สมัยที่ตำครกกับซ้อนตำทั้งตำทั้งเคียบ่เป็นเนาะต้องตำฮอดอัน ต้องตำฮอดซ้อนกับของเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่แล้วเดี๋ยวนี้เซียนแล้วเนาะพี่น้องค่ะตำดีๆหลายๆ เซียนเนาะ โอ้เผ็ดแห้ง จะเผ็ดเจอพริกแห้งซิ่งเลย ป้าทะลุ น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไปครับเป็นไงบ้างครับ บูยางคักแจ่วตัวนี้เขาเอิ้น เอิ้นแจ่วบักขามโอ้ยแจ่วบักแตงเดี๋ยวสิเทให้เบิ่ง เผ็ดยากคักขนาด เผ็ดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ป้าจะเพ่นจะกินได้ได้บ่บัดที่นี่บักพริกแห้งสี่หน่วย เต้าแตงบ่หลายวะมันก็เลยเผ็ดแห้ง อืมกินได้บ่ล่ะพี่น้อง สิบ่ได้ทอดไข่ซะกันอยู่บัดที่นี่ อือฮึๆเบิ่ง โอ้ยตาย ไม่ไหวหรอกพี่น้องค่ะ เผ็ด